ชาวบ้านในพื้นที่บ้านวังตอยาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี พร้อมนักเสี่ยงโชคจากหลายจังหวัด เดินทางร่วมพิธีอัญเชิญเรือตะเคียนโบราณขึ้นจากคลองทับเสลา หลังมีหนุ่มเมืองกาญจน์ที่รับจ้างขับรถแบ็คโฮขุดพบเรือดังกล่าวใต้น้ำ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นเรือตะเคียนโบราณความยาวประมาณ สิบสอง เมตร สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ มีหัวท้ายครบ คาดว่าอายุมากกว่า สองร้อย ปี เป็นที่ฮือฮาในพื้นที่ เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านเคยเห็นแต่ลำต้นตะเคียนใต้น้ำ ไม่เคยพบเป็นรูปเรือชัดเจนแบบนี้มาก่อน เชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนต้องการขึ้นจากน้ำ ชาวบ้านได้จัดพิธีอัญเชิญเจ้าแม่เรือตะเคียนอย่างเรียบง่าย โดยนิมนต์พระมาทำพิธีพร้อมเครื่องไหว้ ก่อนเคลื่อนย้ายไปที่วัดป่าคาจังหวัดอุทัยธานี เพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้ หลังจบพิธีชาวบ้านไม่พลาดใช้แป้งลูบหาเลขเด็ดจากลำเรือ และจุดธูปเสี่ยงทาย ปรากฏเลขที่ชาวบ้านพบได้แก่ สองสอง สองสาม สองสามห้า เก้าแปด เลขธูป หนึ่งหนึ่งเจ็ด ขณะที่เลขรถแบ็คโฮที่ขุดเจอคือ สองหนึ่งศูนย์ และรถบรรทุกที่ใช้ขนเรือคือ แปดศูนย์ สามสี่สองศูนย์ ซึ่งหลายคนเตรียมนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า